พระครูภาวนาภิรัตน์หรือที่รู้จักกันในนามของหลวงปู่ทิมอิสริโก ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ที่บ้านทุ่งตาบุตร ตำบลละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ท่านเป็นหลานของหลวงปู่สังเท่าวัดเก๋งจีน ท่านได้อุปสมบทเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า มีพระครูขาววัดทับมาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์สิงห์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ และพระอาจารย์เกตเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ณ พระศรีมาวัดละหารไร่ ได้รับฉายาว่าอิสริโก เมื่อบวชแล้วก็ได้ศึกษาวิทยาคมจากตำราของหลวงปู่สังเท่า ศึกษาเพิ่มเติมจากทั้งฆราวาสและบรรพชิต ท่านได้ออกธุดงค์ไปหลายจังหวัด ต่อมาท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูภาวนาภิรัตน์ เมื่อวันที่ ห้า เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด